วันนี้ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ จะมีโอกาสได้ต้อนรับเอ่องานพิธีเซอร์ไพรส์หนึ่งงานนะคะ ซึ่งงานดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไร ทุกท่านต้องติดตามชมคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ซึ่งอยากบอกว่าตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ค่ะ เรามาชมกันนะคะ
จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้คิดถึงพี่ตลอดเวลา กายไกลใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า เมื่อยามที่อยู่ไกลตา รู้ไหม หัวหน้า ทอง ฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที ครั้งเรานี้ควรคำคำวอนไม่เหมือนกอดเบา ยามลมมันโยกมันยาวใจสาวอีลุนอีลุย ฝากรัก ลมพัด
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาติกล้าบกปากปัตตภีเฮ้ยยามรบเราก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไหลจับตะกแตนตกดึกเพราะนั้นเกี่ยวนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอาละคัดคัดคัดเฮ้
한눈 팔지마. 누가 뭐래도 내거 내거 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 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 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미.
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกก็ธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดึงดูดเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอดึงดูดเกินบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
รักทันที เธอมาคนดี ชีวิต แต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน และเกิดขึ้นตอนลืมตา ที่อยากเวลานี้ แต่วินาที เข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้า จะเปิดหัวใจ เออหยุดหยุดชีวิตหยุดกับ เออ ก็ รักพี่มานานแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง แต่ รักยิ่งใหญ่และจะรักอย่างนี้ตลอดไป แต่งงานกับพี่นะ
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอาหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใจจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่อยู่กับเธอคนเดียว
นะฮะวันนี้ก็มีการขอแต่งงานกันที่นี่นะขอบคุณทางตลาดมากๆนะครับที่อำนวยความสะดวกแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณที่ทุกคนนะฮะที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้คู่รักมีความสุข ขอให้ทุกคนรักกันตลอดไปขอบคุณครับ เอาถ่ายรูปกันหน่อยฮะ
กอดกันหน่อยครับ
จูบกันหน่อยฮะไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวไปออกแนวงานแต่งกันแล้ว ครับ เราเตรียมงานกันมาร่วมสามเดือน ทีมงานเก็บด้วยนะฮะเลอะมากเลยฮะ ไปครับไปเจอกันข้างล่างครับ ไปฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทีมงานที่เหลือเก็บครับ